แล้วมะในความหมายที่หาจากตามคาถาภาษาขอม ก็แปลว่าพระพุทธเจ้าด้วย เพราะยันต์ที่เขียนตัวมะเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาก็เท่าว่ามีพุทธเจ้าหลายพระองค์ แล้วมะนี้มาจากตัวยันต์ที่ชื่อว่านะมะนุจจิตด้วย เป็นยันต์เก่าแก่ มะนี้มาจากธรรมจักรอีกคาถาหนึ่ง มะ มหาพรหมาเทวา สัทธมนุสาเวสุง มหาพรหมานัง เทวานัง สัทธัง สุตตวา และมะนี้มาจากอาราธนาศีลห้า มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเณนะ สห ปัญจศีลานิยาจามะ และมะนี้มาจากบทสวดมหากา มหาการุณิโก นาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปูเรตวา ปาริมี สัพพา ปัตโต สัพโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหนตุเต ชยมังคลัง